คุณจริงจังกับการเติบโตบน YouTube นี่คือ 14 สิ่งที่คุณต้องทำทันทีหลังจากที่คุณอัปโหลดวิดีโอ นั้นสำคัญพอๆกับวิดีโอเลย ตอนนี้ยูทูบเบอร์รายย่อยส่วนใหญ่ทำผิดพลาดแบบเดียวกันหลังจากอัปโหลดวิดีโอ ทุกวิดีโอพวกเขาไม่ได้ทำอะไรเลย พวกเขาแค่กดเผยแพร่ พวกเขาอาจจะแชร์วิดีโอเพียงครั้งเดียว และพวกเขาก็หวังว่าจะดีที่สุด แต่นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมวิดีโอใหม่จำนวนมากจึงล้มเหลว วิดีโอที่มียอดรวมกันมากกว่าล้านครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าผมมีกลยุทธ์การอัปโหลดที่ชนะ ดังนั้นในวิดีโอนี้ผมจะแบ่งขั้นตอนที่ผมทำหลังจากอัปโหลดแต่ละครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าวิดีโอทั้งหมดของผมมียอดวิวจริง ผมจะดำเนินการตามกระบวนการอัปโหลดส่วนตัวของผมก่อน จากนั้นผมจะให้เคล็ดลับเพิ่มเติม 2-3 ข้อในภายหลังที่จะช่วยกระตุ้นการเติบโตของช่องโดยรวมของคุณ ดังนั้นอย่าข้ามขั้นตอนใดๆ เพราะจะมีบางสิ่งบางอย่างในนี้ที่ผมรับรองกับคุณไม่ได้ ที่คุณไม่เคยได้ยินมาก่อน โอเค